วันนี้นะครับจะมาชี้แจงนะครับให้กับน้องๆนะครับที่ เมื่อเช้านะครับมาทำ รถที่ร้านนะครับแล้วก็ถามนะครับแล้วก็มีน้องๆต่างจังหวัดนะครับที่ทักเข้ามาในเพจนะครับ ทักมาถามนะครับก็ อยากอธิบายให้ฟังนะครับนี่เมื่อเช้านะครับก็ เปลี่ยนเจ้าตัวนี้นะครับนี่ รีเลย์ไฟเลี้ยว ระบบ IC นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวนี้เขาทำมาแต่แบบนี้นะครับประหยัดนะครับราคา20กว่าบาทนะครับแม้กระทั่งตัวนี้นะครับนี่ที่ตั้งระดับได้นะครับ กระพริบเร็วๆกระพริบช้ากระพริบช้ากระพริบเร็วได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ที่ตั้งนะครับแล้วก็นี่นะครับตัวนี้เป็นธรรมดานะครับสองตัวนี้นะครับจะเป็นระบบ IC นะครับ แตกต่างนะครับจากเจ้าตัวนี้แท้ติดรถนะครับเป็นของ Denso นะครับ Made in Thailand นะครับ มาดูความแตกต่างนะครับมันคนละอย่างกันเลยนะครับนี่ ตัวนี้ไม่เสียนะครับแต่ผมแกะให้ดูนะครับนี่ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับมันก็จะดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับนี่ดีตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไม่เสียนะครับแต่ผมแกะให้ดูเพียงแต่ตัวนี้นะครับเป็นรีเลย์ไฟเลี้ยวแบบแท้ไม่มีที่ตั้งให้มันเร็วให้มันช้านะครับนี่ เห็นไหมครับนี่กล่องเบลเลอร์เลยนะครับแกะมานะครับชิ้นส่วนด้านในมาตรฐานนะครับเดี๋ยวผมจะแกะนี้ให้ดู ชึบเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ กล่องมาซะใหญ่เลยนะครับแต่ข้างในนะครับนิดเดียวแค่นี้นะครับนี่เป็น IC นะครับ นี่นะครับ รุ่นใหม่นะครับ ทำมานะครับลดต้นทุนการผลิตนะครับ20กว่าบาทนะครับผมไอตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ แล้วก็มีที่ปรับให้เร็วให้ช้านะครับนี่ แต่เวลาเราไปใช้งานนะครับผ่านการใช้งานไม่นานนะครับมันก็จะเสื่อมนะครับไม่ดีนะครับไม่เหมือนตัวแท้ของเขานะครับนี่ นะครับ นะครับ เหมือนน้องๆมาเมื่อเช้านะครับมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ บอกนะครับไอตัวนี้ผมเปลี่ยนไป3ตัวแล้วนะครับปีหนึ่ง3ตัวแล้วนะครับไม่ทนเลยนะครับ นี่นะครับ อยากได้ตัวทนทน อยากได้ตัวทนทนก็เป็นของแท้นะครับมันก็ไม่มีที่ตั้งนะครับ ให้กระพริบเร็วกระพริบช้านะครับก็เลยต้องใส่ตัวนี้ ไปให้อีกรอบนะครับต้องทำใจนะครับถ้าจะแต่งนะครับ ตัวแท้ไม่มีนะครับ แม้กระทั่งตัว มาใหม่นะครับที่ไม่มีติดที่ไม่มีทำให้กระพริบเร็วกระพริบช้านะครับก็นี่นะครับนี่ ครับ ระบบมันนิดเดียวนะครับเป็น IC นะครับแบบใหม่นะครับ ใช้ไปใช้มานะครับก็ไม่ทนเท่าไหร่นะครับเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม นะครับก็ชี้แจงให้ดูนะครับนี่ ของแท้นะครับมาตรฐานถ้าจะเป็นของแต่งก็ประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ